ป้าผิดเอ้ย
มีลูกมีหลานมายามเด้
วันนี้พี่จิ๋วพี่พรเข้ามาเยี่ยม
อตะพี
คุณพ่อครับ
คุณตา มาเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่นะ
หลานกับ
มื่น
หลานมาเยี่ยม
บ่มีหลายดอกเด้อ
มื่นตา
โอ้
ป้าจิ๋ว
คืน
ยหนูบอกเล่นซื่อๆพี่จิ๋วว่าแม่บ่เป็นหยัง
น่ะลูก ว่าเป็นไรดอกตั้งมาให้ลูกคนเฒ่าเคย
จิ๋ว
เป็นหยัง
ทำอย่างนี้นี่นะธรรมดาแหละนิดหน่อยป้าจิ๋ว
เออ
ไว้ซื้อ
สวัสดีเนาะ
เออ
เอาไปซื้อขนมติเอาไปซื้อหวยเลขหยังวะ
หลานสาวตัว หลานสาว พี่จิ๋วตัวเนี่ยตาพี่เอ้ย
พี่จิ๋วพี่พรมาเยี่ยมมารดน้ำดำหัว
จะกินหนาว
ของเธอมาพรมยังนะ
ยังเดี๋ยวก็อาบน้ำก่อน
เอออยู่กับลูกกับหลานไปอย่างนี้เนี่ยเขาดูแล
ก็จะ
เอาพรมรวดเปียกๆเขาก็บอกเหม็น
อ่า
เย็นอยู่ ไม่เป็นไร
บ่เป็นหยังจ้ะเดี๋ยวหนูเซ็ตโตแล้วอยู่แล้วจ้ะ
อืม
หนูว่าในเซ็ตโตเนี่ย
อยู่ไปยังที่แหละเขามีคนเบิ่งดอกอยู่ไปอยู่ไป ความสามารถเขาพอละเอา
อันนี้ไม่กินได้ด้วย
ลมโพลมใส
พ่อครับ
อืม
โอ้ยปวดมันหลับจังหน่อย
โกน โกนจาดจาด
เป็นสละ
เด้อตา ตาพีช
เจ๊คือกันนี่ได้ไหม
ลูกหลานมายาม
ลูกหลานมายามนะ
มื่นตาแน่
ก็ลืมนี่ก็ลืมแล้ว
เออ ให้เขาหู้จักเขาบ่เนี่ยจำได้บ่
จัดให้ไพ่ลูกตะคำ
พี่ไพ
ลูกตะคำใจสวนเด้อ
ไอ้ค่ำไอ้ค่ำไปหากันดีขึ้นอย่างเนาะจะเดินได้ไหม
ตาพี่สุขภาพแข็งแรง เป็นลมโพลมไทรลูกหลานไปนานๆเด้อ
ไปหากันดีขึ้นกันจะเดินได้เนาะ
ไปเด้อ
โอเคลูกหลานมาเยี่ยม
ยายนึกก็ตายดิ
ตายแล้วฉันก็ยังไม่ได้ไปของโควิด
พี่อายุยืนกว่าหมู่เลยนะ
ตั้งแต่เดินได้ก็ไปหาพ่อดีอยู่เด้ ไอ้ค่ำไอ้ค่ำไปหากันเนี่ยอยู่สองคน
เขาก็มีกันเขาก็มีอย่างนั้นเนี่ย
ไปหาพ่อดีอยู่ตอนแข็งแรงอยู่เขาเลยแกก็ไป
อาจจะแกยังฟังรู้เรื่องอยู่เนาะ
ฟังลูกบ่ยายกล่อง
จัก ก็สิฮู้เรียงอยู่ที่จักหน่อยๆ
รู้ว่าแกรู้เรื่องอยู่จ้ะแต่ว่าแกจ้ะแกรู้เรื่องอยู่
จะให้อายุ ยืนนานเด้อแต่พี่
แต่มันว่าเวลาพูดอะไรเนี่ยฟังดีนะตั้งใจฟังจะรู้เรื่องอยู่
อย่าให้มีโรคมาเบียดเบียนได้เนี่ยเป็นร่มโพลมแสงลูกหลานนานๆเด้อ
รู้เรื่องอยู่แต่ว่าบ่มันเว้าบ่ได้แค่นั้น
หลานเขย
ผู้ใหญ่บ้านลูกไอ้ค่ำลูกเขยไอ้ค่ำ
ผู้ใหญ่บ้าน
อืม
แต่เรานี่แหละ
ลูกเขยไอ้ค่ำ
อันนี้ก็
อ่า
เอานมมาให้
เอาให้ เออ
เด้อ
สาธุ
โอ้ยจ้ะ
นมให้ลูกให้หลานได้แข็งแรงเด้อ
เอานมมาให้